สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผมคุณยูกินะฮะแล้วก็เรากล่าวกันมาในสกูเด้ฮีสคิวนะครับนะเราขอโทษที่ห่างหายไปนานติดงานเยอะครับแล้วก็ช่วงสงการนี้ก็ว่าจะอัดอยู่นะแต่ว่าไม่ไหวฮะเป็นร้อนในเป็นร้อนในแล้วแม่งแบบถ้าใครเคยเป็นเมื่อเข้าใจวะมันแบบมันไม่มีอารมณ์จะทําอะไรเดี๋ยวนี้มันต้องพูดต้องขนาดกินยังเจ็บเลยเออไม่มีอารมณ์จริงวะที่จะทําอะไรที่มันแบบต้องใช้เสียงเยอะๆมเจ็บมากเลย มาต่อกันต่อนะใน EP ห้าคนตื่นหรือ,อยังคะมาโคตอคุงวันนี้เนี่ยอากาศหนาวนะคือว่าน้องสาวฉันเนี่ยเอธอซื้อฮีเตอร์มาเาฮ้อเดี๋ยวแม่ก็โกรธหรอกนะเม,いいมวเราแฟนหรือเปล่า ดีจังนะถ้าเกิดว่าแม่ซื้ออ่ามือถือหรือบ้างก็ดีสิยังอืมถ้าเราโคโค้ยังเร็วไปนะนะ่าแม่อกทำอะไรที่ครัวกับแม่หรือเปล่าทำแซนด์วิชน่ะเอาไปให้แฟนใช่ไหมล่ะ ก็ใช่หรอกนะทำไมล่ะพาหนูไปด้วยฉัอยากเห็นแฟนอ่ะขี้เหนียวอ่ะไม่อยากขี้เหนียวตรงไหนเลยถ้าไม่ยอมพาไปก็จะบอกคุณพ่อแน่ว่าทำเรื่องลามกันอ่ะ แล้วสงสารแฟนพี่จังนะมาเขาตกคุณยังตื่นอยู่ไหมนะอ๋ออยู่กับใส่ไข่นะ,ะบ้านนายเนี่ยอ,อ่างอาบน้ำใหญ่ดีนะ,อ,ะอ,อันนี้มันเห็ดสี่รี่ย ที่บ้านฉันน่ยมันแคบมากเลยอ่ะอ่ามอสองคนนี้ไม่ได้หรอกนะมันเป็นเหตุสีนแน่เลยฉันได้ยินนะลามกตะลามกไหนวานี้ตัดมาตรงนี้เลยนะ ตอนนี้มันเดึกแล้วทำไมไม่อยู่อไม่ได้คลับแม่บอกว่าคุณแม่จะกลับมาบ้านนะบาบารอว์นั่นเป็นง่ได้ทำง่ายหรอกนะ ไม่ได้ที่จะมันไม่ได้กินหรือว่าขนมน่าอร่อยทุกวันนี้ขนาดนั้นหรอกนะไอขนมไออย่างไร้วา่อกี้เนี่ยมาเธอชอบเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่นะอมาคุณสุดสัปดาห์เขาจะสีสัน

อ่อาก็ตกใจมากเลยล่ะก็เราอ,อ,อ,อยู่ด้วยกันมาตั้งนานนี่นะกลับบ้านระวังด้วยนะให้ฉันทำข้าวกลางวันให้มากพวกเนี้ยฉันทำเหมืมอนนายไม่ได้หรอกแต่ว่าจะพยายามอ่ะนี่ต้องตอบโนนะครับไม่อ่ะ ไม่ดีเหรอเอ่อก็รู้ว่าฉันจะทำมามอะไรแย่ๆออกมาใช่ไหมมันจะพห้ยาวนะไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกอืมดีน่าจะกลัวโคตันะฮะรู้อะไรเงี้นนยนะ

่ไมแต่จะว่าไปนี่มาโคโตนี่มันทำมันทำอาหารเก่งมากเลยนะไม่เห็นบอกเมื่อกี้มาทำขนมด้วยนะก็แปลกใจเหมือนกันเลยทำขนมได้เนีเย่ยคือทำอาหารอร่อยนี้ก็ยังได้ทำขนมได้นี่ผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้วนะทำขนมนี่มันทำยากนะเว้ย お母さんにもすぐこよだって。うん、お母さんにあげたんだ。こんなん,ん、あなたはもう、マーレーな。ババロが大好物なの。な、うんだか、ハンバーグして食べた。バンガか<っ>なんかんな、ね、んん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 ん y=x3 イコール x 乗ス十二 x のグラフを書きなさい次は澤永はいえー、っとまず元の間弦弦あっ弦の関数が因数分解できる分解そそこだけ難しく読んじゃいました <laughs> え因数分解できるので、えー、y は x 三引く十二 x は X かっこ X に引く 12X でえっと X 軸との交点は ?3 です違うはあえっとああ,、まあいいにやっぱり กลางวันแล้วสินะอนเอ่อเซคาวันนี้ข้าวกล่องฉันน่ะสุดยอดไปเลยนะคือว่าเรื่องนั้นน,นะอ๋ออ๋ออะไรเล่ามีแขกมาอโอ้โหตัวนู้นฮะ

ตอนแรกนะ่ะฉันทำแบบไม่ได้เรื่องเลยนะคะ่ะแต่ว่าฉันก็พยายามมากๆอืม,มอแล้วก็มาเขาตกก็เริ่มชมฉั้นนะคะ่ะเหรอแล้วไซออนจีสังไม่ทานด้วยกันเหรอคะ<ส>อ่าฉันขอผ่านดีกว่าเหรอคะเมื่อก่อนเนะี่ยพวกเราสามคน มไม่ได้หรอกวันนี้สัญญากับพวกนานานิมีเอาไว้ว่าจะไปกินด้วยกันเนะื้คาซึระซังเนี่ยไม่ค่อยถูกกับนานานิมใช่ไหมไปกัน,นสองคนเถอะนะหรอคะต้องขอโทษด้วยนะ,ะที่สร้างปัญหาให้นะคะอืะนานานม

แบบนี้ก็ให้ผ่านได้แล้วอ่ะ <c oughs> คือว่ามาโคโตะคุงกับไซออนจิซานเนสนิดกันเหรอคะ <c oughs> เอเอก็ไม่เชิงนะ <c oughs> แต่ว่านั่งก็นั่งข้างด้วยกันนี่นะคะ <c oughs> แต่ว่าคาซึร่าในคิดอะไรอยู่เนี่ยกันได้นะเจ็ดนานี่そうだっอาคสันตอนงานทเี่ยรกายโอานยู่ไนแล้วจำด้ว่าตอนงานเทศกาเนี่ยเธอก็ถามคี์โยอุรเหมือนกันว่ามาโคโตะอยู่ไหนมาแ

เซคายเนี่ยชอบอีโต้ไม่ใช่เหรอก็ต้องจับตาดูเขาให้ดีนะก็พยายามอยู่หรอกนะจะให้พูดอย่างนั้นเนี่ยแยกเขาไปไม่ได้อย่างอิโต้เนี่ยขาเป็นผู้ชายนะเป่ไหมล่ะไงก็ตองมอยโต้เนี่ยเขเป็นผู้ชายนะเป็นแฟนใช่ไหมล่ะไงก็ต้องพูดกันตรงๆนะไม่ใช่แฟนซะหน่อย ไม่ได้คบเราไม่ใช่ว่าพวกเราสองคนคบกันซะหน่อยนะเปล่าไม่ได้คบกันจริงๆอ<ต>่ะเห็นเธอเอ,อ,อยู่ด้วยกันแล้วก็กินข้าวกลางวันด้วยกันตลอดนะนี่เราก็สนิทก,กันอยู่หรอกนะแต่ว่าไม่ได้แบบนั้นอะไรอย่างนี้นะคือว่าฉัน นิ่ข้อเสนอว่าจะเป็นแฟนแบบว่าแบบพีเทนนะเรียกว่าอะไรวะแฟนแบบว่าฝึกอะไรเงี้ยครับตอนนั้นเขาเขาก็บอกว่าเขาน่ะรักฉันนายตอนที่มันฝึกอะน,นะครับ ฉันอยากให้มันแบบเป็นแบบนี้ไม่อยากให้เขารู้สึกแปลกๆแ,แ,แล้วก็เกลียดฉันแต่อย่างงั้นเดี๋ยวคาซึระซางังเดี๋ยวคาซึระก็แย่งไปหรอกนะมันก็ช่วยไม่ได้นี่นะคา,าซึระซังก็ชอบเขาเหมือนกันอออันต้นา最近彼氏とはどうなのよ เออนี้ไม่น่ามีอะไรสำคัญไหมไม่แปลกันนะก็คือเธอบอกว่าช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยดีกับแฟนเท่าไหร่ไปที่บ้านของรุ่นพี่แล้วมีน้องสาวอยู่นะ どうしたらいいそれがもうすごいピシオジョナンデオ。コンナコトクラスティキタナラ、ハタシカなイコモアリティナイダロナっティシニタカナト。それでね、カズオニワコインショアタイナキャットモテ、セイパイカハイアンジャンハムとはそのそしたら、どナタデスカティキカラセンパイノカナ

そういうもの,なのかな絶対そうみちょ、フミハズすんじゃないかって心配ぱいまさかセンパニその気はなくてもきょうみちゃんが強引にまるねまれ。しんぱいしすぎか<や><や>くる、ほんわど、どんのんさうな、ぴきんのんさうにばほん。

พูกล่องนเ่ีัยวอญ่ไปไิ่เนี่ยกินนดีย่าเหิ่งรีบร้อน่ะอย่าเพน่ะคือร้อนะ <c oughs> จะุย่าเหน่อยได้ันนก 待ั合わせあ่んだけど。さん。ยああ、นดาดฟ้าเลยสัรู้รอเธออยู่บนดาดฟ้าเลยสัญญว่าจะรอเธออยู่บนดาดฟ้ลัอยูนดงไม่า้องทอ้าวกนล่องมาสัตอั้าแล่แรอัะล่ร ฉันขอโทษนะฉันลืมเรื่องข้าวกล่องไปเลยฉันจําได้นะหลังจากนั้นนะตอนที่หลังจากฉันคิดว่าจะบอกเธอแต่ว่าเธอดูมีความสุขมากฉันฉันไม่กล้าฉันอยากกินจริงๆนะข้าวกล่องเธอนะใส่ไค่ฉันขอโทษนะฉันน่ะทำมาตัวเองก็ทำเยอะไปอ่ะโอ่งอน ตอนนี้แค่คิดว่าจะแบ่งให้นายสักหน่อยครั้งหน้าฉันฉันฉันจะกินให้ได้เลยฉันจะลองกินนะจะลองกินนะฉันองกะ ฉันน่ะคิดมาเดยตลอดเลยนะาาก็คือทำรับหลังนั้นตอนแรกฉันก็ดีใจที่แนบว่าได้นอนกับนายอ๋ออ๋อาาประมาณนั้น แบบน,นี้มันไม่ถูกต้องไม่ใช่เหรอฉันเป็นแค่ตัวแทนหรือเปล่าเพราะว่านายไม่ได้ทำกับคาซึระซังใช่ไหมไม่ใช่นะคือว่าฉันไม่ใช่ยังไงอะถ้าไม่ใช่นายก็ต้องกินข้าวกลางวันกับฉันสิกินข้าวเที่ยงกับฉันฉันขอโทษนะฉันทำเรื่องแย่ๆกับเธอไปเยอะ<อ>เลย ฉันไม่ทําแล้วล่ะฉันขอโทษนะเอ้ยฉันลาก่อนนะนนเธอแบบว่ากลัวนี่ไงไปแกล้งล้อเล่นกลัวแบบว่ามันไปคนระับคือว่าฉันไม่ได้อยากจะพูดอย่างนี้นะความจริงก็คือฉันฉันก็อยากจะทําเหมือนกัน Right? うん。 ของไอ้โคตโนฮะเท่านั้นเองนนเธอแบบน้อยใจอะ่ะเออฉันจะซื่อตรงกับตัวเองให้มากขึ้นนะฉันอาจจะรักเธอก็ได้ร,ร,รักมากกว่าคัดซืึระซังเหรอ<า>ก็บางทีนะน<า>ก็เธอทำให้ฉันตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะี่นะ